ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน มาดูพ่อแพมตึกป่าเด้อพี่น้องเด้อ เชื่อเล่าแม่แหลมนะ ฮะ
ฝั่งนู้น
ป้ามาอีแล้ว น้ำนะเนาะ พี่ลูกกระเทเฮ็ดเลยๆยังได้กินข้าวบัดนี้ เบิ้งเยอะขึ้นมึงนู้ปลานะ โอ้ยพ่อแพมค่อยไหม ดูตึกปลาอยู่ โอ้ อันนี้แรงกว่างวดก่อนเนาะ งวดก่อนไม่ได้แรงเท่านี้ได้ มื้อนี้โอ้โหอาการหนักเต็มเลย ปานนั่นก็อยากมาปลูกเถียงอยู่นี่อาปูนที่ปลูก
แล้วปลูกต้นไม้
ปลูกใช้ต้นไม้ก็ต้องสูงได้
เออพูดเรื่องงาถึง
งาถึงใส่ <laughs> โอ้โห
สะพานใต้
เห็นสะพานใต้ไปเลยบ่ ว่าพี่ลูกดีน้ำเนาะพอแพมเนาะ เอายอมึงดู
มันบ่ถือ
ป้าสะดุ้งอันนี้ก็ฮอตนัก น่าที่ตัวใหญ่ทึกให้เจ้าแน่เนาะ ปลามันขึ้นคือมันลงช่วงนี้ งง ไปเบิดละ ปลา
พูดเรื่องภูเขาถือ
เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่
นี่น่าสังวา
โอ้ ย่านเขาว่ามาขายให้เลยว่าขี้แฉนงย่านเขาว่านะฮันไหม ไปชิบเอาเนาะไปกระชิบเอาเนาะ ไปไปกระซิบเอาเฮ้ยว่าแหงบ่ได้มันละได้ยินมันนำบ่มาถือ <laughs> ปะตอ ผลมันจะหาก็หยุดมือตอนเช้านี้เนาะ ตอนสายๆขนาดสองชั่วโมงได้นี่เนาะ
สองชั่วโมง
ฝนมันมาจากภูเขามา เนาะ ฝนมาจากภูเขา โอ้โหสิลึกพี่ห้าคน น้ำมาสองสามรอบข้าวจะกินปะข้าวมาแล้วบาง บางคนก็ บางเจ้าก็ เป็น เป็นง่าเป็นงอยแล้วพี่เห็นไหมอันนี้ข้ามไปห้วยสถานบ่ได้เด้อ เฮ้ นี่นาพูนน้ำท่วมหมดเลย โอ้โห สุดยอด มา จ้าเอ ดูแม่แหลมเด้อ คุณแป๊กดูแม่แหลมของเราดิ
ไลฟ์สดบ่ มามามาตึกจะโกงมาตึกมาดื้อ
โห
โอ้ยมา
เจ้านี่นักเลงนมวางไว้อยู่ตรงห้องห้วยเลย น้ำลายกว่างวดก่อนได้แหลม เอองวดก่อน งวดก่อนทำบ่ได้ขึ้นทางนี้เด้อ งวดก่อนไม่ได้ขึ้น
นั่นน่ะมันท่วมหลายก็มีกลางคืนน่ะ
กลางคืนบ่
ฝนตกเบิดมือเด้มันมาก
จากแล้ว ห้วยสิฐานนี่คว่ำบ่ได้เลย
ว่าไม่ได้แล้ว
โอ้บรรยากาศตอนเช้าแม่แหลมก็มาตึกสะดุ้งเด้อ อ่า
เมื่อยแล้วย่อท่อมไม่ขึ้นแล้ว
ชิเลอป่าเจ้า โอ้ยน้ำพี่ลึกเขาแล้ว มาเบิ่งดู โอ้แม่แหลมตึกสะดุ้ง
ต้มละเมื่อเจ้าแต่ก้อนน้ำโยมยังมาถึงไหม
โอ้ยยังโยมป่ามันก็เบิดเลยเนาะ
มันก็เบิดละ
น้ำทั้งเบิดละ แม่บีก็มาโอ้ พ่อแพมเพอ ยังตึกอีกเลย โอ้มันท่วมงวดก่อนนั้นมันไม่ได้ท่วมถึงขนาดนี้ อันนี้โหโห สวนปาล์มบาวทินเด้ โอ้ พี่น้องครับน้ำป่า ไร่นาคนข้าวเขาก็ออกรวงแล้วบางเจ้าก็สุกแล้วก็เสียหายตอนนี้นะคะ เสียหายตรงนี้หมดเลย ดูโห นายายไปไม่ได้หรอก อืม นายายไปไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงเลยนายายข้ามไปบ่ได้ ขนาดนาเอาพูนี่จะข้ามไปได้ไหมตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ เหมือนปีนั้นแหล้วข้ามมาได้ไหม โอ้จะลึกน้ำเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา โอ้ น้ำท่วมมาจากทั้งข้าว เม็ดใบข้าวเลย มาเอาฟืนดูทางไป โอ้ อยู่บุงคุณก็ปุ๊บน้ำปุ๊บ โอ้โห โอ้เห็นไหมโอ้ แม่แหลมปุ๊บ แม่แหลมตึกสะดุ้งอยู่ ยืนดูปุ๊บ โอ้ ภูเขาลำมาเนาไพร น้ำมาแรงมากเลย พี่น้อง ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ถ้าตกมาอีกบานนี้เสร็จเลย สกลนคร โอ้ ทางนี้ก็เยอะแยะ น้ำทางเบิดโอ้พี่น้อง โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you หลายๆเด้อ